จะเอาก็เด็ดเลย เดี๋ยวผมเด็ดไม่ถนัด
โอ้ขอบคุณครับ
เด็ดไม่เป็นไรครับ เราเจอกัน
โอ้โหนี่
เป็นพวงเป็นพวงเลยโอ้โห
ทอง นี่ โอ้โหไอเราก็ ขอบคุณมากเลยไม่ใช่ว่าเห็นแก่ได้นะเนี่ย มันเหมือนว่า นี่ มะม่วง
พวงเดียว
มะม่วงนะ
พวงเดียว
พวงเดียวพี่น้องเลยนะบอกกันว่า
หาลูก
สุดยอดไอ้หนูที่นี่ที่ไหนไอ้หนู
ครับ
ที่นี่อำเภออะไรจังหวัดอะไร
จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีตำบลอะไร
ครับ ตำบลมดแดงครับ
ตำบลมดแดง นี่แหละประเทศไทย
ขนาดมาพอกันแค่นิดเดียวบางที่
นี
เอามะม่วง่ให้
ทั้งที่เราไม่รู้จักกันเนาะ
แมน
นะครับ
อันนี้จ้ะ อันนี้มีทุ่งไส้นะ
นี่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับน้ำใจนี่
ไม่เป็นไรครับโอ้โห
โอ้นี่ก็เยอะมากเลยเนี่ย
อันนี้ก็เยอะมากแล้วครับ
ฮะ
หยุดถ่ายก่อนนะเก็บเลยอยากได้ตรงไหนเก็บเก็บเก็บ
โอ้ขนาดนั้นเลยบ่ครับว้าดีใจ
เอาไปตุนไปกินด้วย
ครับผมเอาไปฝากเพื่อนเนาะบ่าวทองเนาะ
ได้ครับกินด้วยฝากด้วย
ครับ
คือผมอยู่กรุงเทพผมซื้อนี่
แพง
แพงครับก็หลักสิบ 80
เอาไปก่อนเด็ดไปก่อนเอาไปบ่มจะเอาไปกินนะเอาไปก่อน้
โอ นี่คือน้ำใจขอบคุณครับ
ไม่เอาเดี๋ยวอีกไม่ใช่แค่นี้
บ่าวทองเอาอีกไหมบ่าวทอง
เอารถจอดข้างจอดเก็บก่อน
เดี๋ยวมาจอดรถข้างๆก่อนนะครับ
ครับ
โอ้โห
รถจอดข้างก่อนครับ
ครับบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะหลังจากที่แล้วเวียกแล้วงานกับบ่าวทอง
อืมแมน
สุขสบายดีพี่น้องนะฮะดินดำน้ำซุ่มนะฮะเมืองอุดมสมบูรณ์สุพรรณบุรีบ่าวทองนะฮะ ตอนนี้บ่าวบัวกับบ่าวทองอยู่ที่ถนนเส้นใหม่นะบ่าวทองเพิ่นตัดถนนใหม่ได้
แมน แมน
ถนนเรียบคลองคลองน้ำชลประทานเลยเนี่ย
แมน
อีกกายจากการเฮ็ดงานเมื่อยล้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะได้เวลาแล้วจะพักผ่อนนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าบ่าวบัวกับบ่าวทองออกจากทุ่งไร่ทุ่งนานะฮะมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองใหญ่นะฮะเพื่อจะ พักผ่อนมื้อแลงนี่น้อยเอ้ย
อืม
เมื่อยบ่เฮ็ดงานมื้อนี้ถามเนี่ย
เมื่อยอยู่เมื่อยอยู่เมื่อยแดด
เมื่อยแดด
แมน
โอ้ยอ้ายเอ้ย เฮ็ดงานก็เมื่อยจังซี่แล้วอ้ายเอ้ยนะ
อืม
ถ้าเฮ็ดงานบ่เมื่อย
มันก็ต้องนั่งอยู่ห้องแอร์คนแล้ว
พุ่นแล้วเพิ่นก็บ่จ้างเฮาแน่เนาะอ้ายเนาะ
อ่า
โอ้ยเสียงเขียด บักม่วงบักม่วง
หมวกปลาเลย
โอ้ มีมะม่วงสุกไหมครับ
ครับ
มีมะม่วงสุกไหม
ไม่มี
โอ
ไม่สุก
้อยากแบ่งซื้อสักลูกสองลูกฮะ
แก้วก็ไม่ นะ
มี
อยากมากินไหม
อยากได้อยู่ฮะกินกับข้าวเหนียวเป็นยังไง
เอาดิ ไม่สุกนะ
ได้ครับได้เป็นลูกยังไง
แก้วขมิ้น มันเป็นแก้วขมิ้นนะปอกข้างในก็จะเป็นสีเหลืองๆ
อ๋อขายลูกยังไง
ใช่
ฮะ
เอาปะล่ะ
เอา
เอาเลยนะลงเด็ด
เป็นโลเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เอาเอาไปเถอะ
ฮะ โอ้
โอ้แล้วเอาคนไปแบ่งกันกิน
เออเอาไปเถอะ เดี๋ยวโน่นแต่มันรู้ไปเด็ดเอา
ฮะ
นู่นนะไป
เถอะ
อันนี้มาที่ทุ่งนามาเห็นมะม่วง มะม่วงอันนี้เก็บไปขายเลยครับป้าสวัสดีครับ
อันนี้แก้วไม่ให้ อันนี้ไม่ได้ขายคือเอาไปให้แพกุ้ง
ฮะ เอาไปแพกุ้ง
เพราะว่าลูกสาวก็วิ่งกุ้งก็เลยเอาน้ำใจไปฝากแพกุ้งเขาหน่อย
โอ้วันนี้ผมผ่านมาผมก็มาเห็น ขออนุญาตถ่ายอันนี้ผมผ่านมาเนี่ยครับอยู่ที่สุพรรณบุรีเห็นมะม่วง
ครับครับ ครับผม
คุณพี่สวัสดีครับ
เก็บไปกินกัน
สวัสดีครับสบายดีผมเป็นคนลาวเด้อ
ครับครับ
ผมผ่านมาเห็นปากเซ่ครับ
จังหวัดไหน อ๋อ
ผ่านมาเห็นสวนมะม่วงก็อยากเอาไปกินเนี่ย มะม่วงอีกอย่างครับเนี่ย
นี่แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
ครับ
อันนี้ขายเหรอครับ
ไม่ได้ขายครับเอาไปฝาก
เอาไปฝาก
ขายก็ชุดนึงแล้วขายไปแล้วแต่ทีนี้คนที่เรารู้จักเราอยากฝากเราก็ฝาก
อ๋อ อ๋อ นี่เลยน้ำใจของลุงเลยนะฮะ ตอนนี้ลุงอะไรครับ
แปะครับแปะครับ
ลุงแป๊ะโอ้ยชื่อเหมือนคนจีนลุงแป๊ะ
ครับ <laughs> ลูกเชื้อสายก็มี
ฮะ อ๋อคนจีน
ห่างๆแต่ก็เป็นคนไทยแหละ
คนไทยเชื้อสายจีนอ้าวนี่อยู่ที่สวนเลยครับเดี๋ยวจะไปขอดูก่อน
มีเชื้อสาย ไม่เป็นไร
อยากได้ไปกินนะครับ
ได้ครับได้ครับ
อันนี้จะแบ่งซื้อได้ไหม
ไม่แบ่งไม่ซื้อให้
ฮะ
เก็บไป
ให้เก็บไปโอ้อันนี้น้ำใจน้ำใจของลุง
เก็บไปอยากไปเก็บเลย อยากอะไรเก็บเลย
โอ้ทั้งที่เราไม่รู้จักกันเนาะ
ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาครับ
ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาพอทอง
ครับ
แค่รู้จักกันก็โอเคแค่นี้ก็รู้จักกันแล้ว
ไป อ๋อเนาะ
น้ำใจอ่ะ
ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นฝูงงัวไปผมว่าจะมาถ่ายคลิป
ครับ ครับ
ผมมาทำงานโซลาร์เซลล์ที่ศรีประจัน
อ๋อ
นะครับก็เลย มาเห็นทุ่งนานี่ไงบ่าวทองมะม่วงนี่
ได้เลย ได้
อันนี้
ไปเลยเลี้ยงไป
เป็นสวนมะม่วงใช่ไหมครับลุงเขาตัดถนนเหรอครับ
อันนี้เขาตัดถนนแต่นี้เมื่อก่อนมีม่วงอยู่ทีนี้ผมก็ เก็บขายดกมากแต่นี้ข้างในผ้มมี
โอ ดกมาก
ข้างในผมไม่ได้ปลูกอะไรเยอะผม
ใช่ไหมครับ
สวนผสมข้างในสวนผสม
นี่บ่าวทองมะม่วงสุก
ไม่รู้สึกว่า
บ่าวทอง <laughs>
<laughs> มีเยอะครับเดี๋ยวไม่ต้องถ่ายครับเอาเลยเก็บเลยครับกินอยากกินเก็บเลยครับ
โอ้เก็บเลยนี่แหละคือน้ำใจคนไทยนะครับท่าน
ครับกิน
ไม่ใช่มันยังไอ้นี่ไงมัน
ผู้ชมครับ
โอ้มันยัง
ยังไม่
น้ำใจคนไทย
ไม่สุก
มันยังไม่สุกไง
เห็นแล้วก็บอกว่าให้เก็บเอาเลยนะฮะ
ไหน
โอ้โหสวยมาก
นี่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 อันนี้สุกยังครับ
มันก็ปากตะกอแต่มันก็ยังเปรี้ยวๆอยู่
มัน เดี๋ยวต้องรอให้สุกกว่านี้นิดนึง
ครับ อ๋อต้องบ่ม
ใช่ใช่มันต้องบ่ม
ผมเอาไปกินกับข้าว
โอ้อย่างนั้นต้อง แล้วแต่ว่าจะกินแบบไหนเอาไปก่อนจะกินยังไงก็แล้วแต่เอา
<laughs>
แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันก็ยังมีรสเปรี้ยว
ไปก่อนเด็ดไปก่อนเอาไปบ่มจะเอา
โอ
ไง
ไปจะกินแบบเอาไปก่อน
้นี่คือน้ำใจขอบคุณครับ
ครับ ไม่เอาเดี๋ยวอีกไม่ใช่แค่นี้
เป่าทองเอาอีกไหมเป่าทอง
เอารถจอดข้างจอดเก็บก่อน
เดี๋ยวไปจอดรถข้างๆก่อนนะครับ
ครับครับ
โอ้โห
รถไปรถจอดข้างก่อนครับ
เป่าทองดีใจเลยได้มาได้มะม่วงน่าจะเนาะดีใจเลยเนาะ
ดีใจ ใจมากเลยเนี่ยได้มะม่วง
เก็บเลยครับเอาหยุดถ่ายก่อนนะเก็บเลยอยากได้ตรงไหนเก็บ
ฮะ โอ้ขนาดนั้นเลยบ่ครับว้าดีใจ
เอาไปตุนไปกินด้วย
ครับผมเอาไปฝากเพื่อนเนาะบ่าวทองเนาะ
ได้ครับกินด้วยฝากด้วย
ครับ
คือผมอยู่กรุงเทพผมซื้อนี่
แพง
แพงครับก็หลักสิบ80 ครึ่งกิโล
ใช่ ใช่ครับ
บางคนขายเป็นลูก
เป็นลูก
เป็นลูก
แต่วันนี้
ไอ้ที่สับขายอ่ะลูก20ผมนิ่งอะผมบอกถ้าคุณ
ใช่ครับ
ครับ
มาสวนผมเนี่ย คุณไม่เสียสักบาท
นี่บ่าวทอง
โอ้มะม่วง
โอ้
ไม่บางเดี๋ยวให้
สวยมาก
มีแต่ลูกสวยๆ
สอยให้เขาไง เอาสุกๆก่อนไง หรือไม่สุกเอาเลยเนี่ยอยากได้เลยให้
ไม่มันต้องไปบ่มไง
โอ้
มาเอาไปวางไว้ก็ได้
สอย เดี๋ยวบางก็บาง
นี่คือมะม่วงบ่าวทองไปเอาไปบ้างครับ
โอ้น้ำใจดีมากเลย
หยุดถ่ายก่อนหยุดถ่ายก่อนเก็บก่อน
ครับครับครับผมเก็บก่อนท่าน
ไม่ต้องถ่ายแล้ว เนี่ยเก็บได้หมดเลย
นี่
แม่อย่างนี้มันแก่ไหม เอาไปบ่มได้ไหม
ถ้ากินดิบก็อร่อยเนาะ
แต่เปรี้ยวนะ
น้ำดอกไม้มันจะเปรี้ยวแต่ไอ้น้ำดอกไม้สี
เปรี้ยว
แต่มัน
ทอง
ต้องสุก
เปรี้ยว
ถ้าเกิดว่ามันสุกมันจะหวาน
ต้องบ่มสุก
ถ้าน้ำดอกไม้สีทองต้องให้สุก ให้เหลืองอดแล้วมันจะหวาน
ครับ ครับ
นี่มาท่องช่วยเก็บหน่อยมาท่อง
สวยมาก
ไปโอ้โหนี่
อันนี้มันนั่น
อันนี้ได้ถึงแตกนะแตกแล้วกิน
สวยมาก
อันนี้ผมกิน
ได้
ครับ
เย็นนี่เลย
นั่นทิ้งไป หยุดถ่ายเขาแล้วครับเอาไปเลยแล้วเก็บก่อน
หยุดตอนนี้ว่าเก็บก่อนเก็บก่อนมาท่องเอาเก็บก่อน
เกรงใจอ่ะ
เอาไปเถอะ
โอ้โห เดี๋ยวขอสักลูกสองลูกก็พอ
เอาไปเลย
ไม่เอาเยอะหรอก
เก็บไปฝากเพื่อนก็ได้เนาะ
ใช่ใช่เอาไปเถอะ
นี่เลยครับ
ลูกสองลูกเรากินแป๊บเดียว
นี่คือน้ำใจคนไทยนะครับท่านผู้ชมครับบ่าวโบ้เข้ามาในสวนนะครับก็จะเห็นนะครับ เป็นสวนมีกล้วยนะครับผสมผสานนะครับก็จะมี ลูกมะเขือพวงนะครับ มีต้นไม้นี่ นี่เลยครับมะม่วงเยอะแยะเลยครับพี่น้องครับจะมีมะม่วงแล้วก็จะมี สวนนะครับ ต้นข้าวนาข้าวนี่ต้นสะเดา ต้นสะเดาแล้วก็จะมีต้นขนุนด้วยนะครับ คือวันนี้บ่าวโบ้ก็จะพาท่านผู้ชมมา ที่เมืองสุพรรณน้ำใจคนไทยนะจอดรถเนี่ย จะไม่ถามเลยครับว่าบ่าวโบ้เป็นใครมาจากไหนนะครับท่านบอกว่า ใจดีมากนะท่านบอกว่ารู้จักกันแล้วก็พอก็ดีใจแล้วนะฮะ นี่ โอ้โหอันนี้ต้นขนุนนะครับ โชคหนุนนำพานะครับคนไทยจะนิยมปลูกนะครับ เสียงเขียดร้องแอ๊ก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  นี่เลยครับก็เก็บให้ขึ้นรถเลยครับเป็นนะครับเกรงใจนะครับแต่ว่าลุงบอกว่าเก็บเอาไปเลยนะครับเราก็ไม่อยาก จะเก็บของแกเยอะนะครับเกรงใจแกก็บอกว่าให้เก็บเอาไปเลย นะครับไม่ใช่ว่าเราเห็นแก่ได้นะพี่น้องครับเพิ่นให้แล้วกับมวยเนาะเห็นแก่ได้นะครับ กะเกรงใจเพิ่นอยู่เด้
มั้งพอแล้วพอแล้วเกรงใจอ่ะ
เอานี่ไปมั่งดิอันนี้ไปมั่งดิ
ได้ครับ อันนี้มะม่วงนะครับ เบาทองยิ้มเลยเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ย บ่เคยพ้อเลยพี่น้องคนที่ใจดีขนาดนี้คนไทยนี่ดีเกือบทุกคนเลย เบิ่งเอา
นี่แหละประเทศไทยนี่แหละประเทศไทย
ขนาดมาพ้อกันแค่นิดเดียวบางที
นี
เอามะม่วง่ให้
ทั้งที่เราไม่รู้จักกันเนาะ
แม่น
นะครับ
อันนี้จ้ะ อันนี้มีทุ่งไฟนะ
นี่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับน้ำใจนี่
ไม่เป็นไรครับ โอ้โห
โอ้นี่ก็เยอะมากเลยนะ
อันนี้ก็เยอะมากแล้วครับ
ได้มะม่วง
มะม่วงดกมาก
นี่โอ้โห
โอ้โหพอแล้วครับพอแล้วครับ ขอบคุณครับ
พอแล้วครับเยอะแล้วครับโอ้โหถ้าซื้อนี่ก็หลายบาทเลยนะบ่าวทอง
เอาไปเถอะเอาไปแบ่งกันกิน
แบ่งกันกินเนาะผมจะกินกับข้าวเลยนะครับนี่
โอ้ถ้าอยู่กรุงเทพหลายบาทนะเนี่ยหลายบาทนะเนี่ย
แต่ต้องเอาไอ้นี่เอาให้มันแบบถ้าไปอย่างงี้มันก็จะออกเปรี้ยวอ่ะ
ครับ
เราต้องไปบ่มให้มันสุกกว่านี้ไง
อ๋อบ่มให้มันสุกก่อนค่อยกินนะกินต้องกินสุกเนาะ
ใช่
นี่คำอย่างนี้สวนมะม่วง
สวนมะม่วง
หลังจากลูกนั้นลุงแกไปเก็บมะม่วงมาให้แล้วมะม่วงสุก
มะม่วงดกมาก
ไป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 รับ มาถือให้หน่อย
โอ้โห
จะเก็บมะม่วงก่อนลุงโอ้โหมาแล้วมาแล้ว
นี่ลูกเนี้ย
นี่เลยโอ้โหมาเป็นพวงเลยพี่น้อง นี่
จะเอาก็เด็ดเลยเดี๋ยวผมเด็ดไม่ถนัด
โอ้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เราเจอกัน
โอ้โหนี่
เป็นพวงเป็นพวงเลยโอ้โห
ทอง นี่ โอ้โหเราก็ ขอบคุณมากเลยไม่ใช่ว่าเห็นแก่ได้นะเนี่ย มันเหมือนว่า นี่ มะม่วง
พวงเดียว
มะม่วงนะ
พวงเดียว
พวงเดียวพี่น้องเลยนะบอกกันว่า
หาลูก
สุดยอดไอ้หนูที่นี่ที่ไหนไอ้หนู
ครับ
ที่นี่อำเภออะไรจังหวัดอะไร
จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีตำบลอะไร
ครับ ตำบลมดแดงครับ
ตำบลมดแดง สุพรรณบุรีพี่น้องครับ โอ้โห <laughs> นี่เลย ได้มะม่วงจากลุงนะครับ
เดี๋ยวเอานี่ให้เขาให้เขาเก็บก่อนเก็บเลยนะเดี๋ยวเก็บเลยนะ
โอ้พอแล้วครับนี่ขอบคุณมากเลยฮะ
พอแล้วครับพอแล้วครับเยอะแล้วครับ
เยอะมากแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วนี่
เอาพอกิน
นี่ขอบคุณลุงมากเลยนะฮะ
ไม่ เป็นไรครับ
นี่ผมมาจากประเทศลาว <laughs> เดี๋ยวจะไปทำงานต่อครับขอบคุณนะครับผมก็ได้เห็นน้ำใจของคนไทยนะครับท่านผู้ชมครับทั้งที่เราไม่รู้จักกันนะครับ
โอเคครับครับผม
เดี๋ยวผมเดินทางไปต่อเลยครับขอบคุณนะครับ
โชคดีโชคดีขอเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณนะครับมากครับ
ครับ
ครับ
ไปเลยฮะไปแล้วครับเอ
เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
๊น้ำใจครับไปแล้วครับ
ครับครับ
ผ่านมาจะไปบ่มกินสุกเนาะ ไปแล้วครับ
ต้องกินได้เพราะว่ามันไม่มีเวลา
ครับผม
โอเคครับ
ไปครับผมอ๋อขนุนครับไม่เป็นไรครับ
ครับครับ
เก็บไว้กิน
เพื่อจะไว้ไม่ต้องสนใจแล้วครับ
เพราะว่าพอไปก็ไม่มีใครทำกิน
อ๋อไม่เป็นไรอย่างนั้นโอเคครับ
ครับขอบคุณครับไปเลยครับ
ครับครับขอบคุณครับครับครับผม
ว่าจะให้ตังค์เอาไหมครับเนี่ย
ไม่เอาครับ
โอ้ไม่เอาตังค์ ขอบคุณครับ นี่แหละคือน้ำใจคนไทยเบาทองเอ๋ย ให้ตังค์เพิ่นก็บ่เอา
ยอด อืม
นี่แหละไปมาหาสู่ทองเวลาเราไปแล้วทักทายนะบ่าวทองนะ
แมน
ทักทายเราไม่แบบไปแบบลับๆล่อๆนะพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวอยู่ที่ตำบลมดแดง
แมนตำบลมดแดง
จังหวัดสุพรรณบุรี
แมนแมนแมน
เอาทองจะเห็นทีแรกคือบ่กล้าไปหาเพิ่น
บ่กล้าเลย
เขาต่างถิ่นหน่อยนะเขาคนต่างถิ่นหน่อยเนาะ
แมน ต่างถิ่นเฮาก็ย้าน
นี่มีนกเลยบ่าวทองเลย นี่มีนกนะบ่าวทอง บ่าวทอง มีนกด้วยบ่าวทองนี่คือ สถานที่ที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยบ่าวทอง
อืม
จะเบิ่งที่บ่าวทองนะ ถ้าบ่อุดมสมบูรณ์จะบ่มีนกเด้ นกอีหยังเนี่ยอ้าย
นกปากคาง
นกปากคาง
อืม
ปากคางหรือปากหาง
ปากคางปากคาง
อ๋อ เอาเดี๋ยวเดินทางไปต่อพี่น้องเลย ก็ได้มะม่วงนะบ่าวทองวันนี้จะเอามะม่วงไปฝากเพื่อนๆนะ
อืม
ของที่เราได้ด้วยน้ำใจ เราก็ต้องให้ผู้อื่นด้วยน้ำใจเช่นเดียวกันบ่าวทอง
แมน
เสื้อเดี๋ยวว่าบักม่วงนี่นะถ้าไปซื้อเนี่ยมวยโลละ80บาท
พูดแล้ว
โลละ80 บาท แต่วันนี้เราไปเจอลุงกันนะแกก็ต่อสอยมะม่วงอยู่ไอเราก็เห็นแล้วก็ชอบกินมะม่วงเนาะ
อืม
มากินมะม่วง ก็เลยชวนไอ้ท่องไปไอ้ท่องว่าอีบ่ไปนะเฮาเป็นคนต่างถิ่นย่านเพิ่นว่าไอ้
ว่าจะ ทักทายเราซื้อ
ก็อยากถ่ายเราซื้อ <laughs> ยิ่งแล้วบ่าวเองจะขอซื้อเพิ่นจักครึ่งโลซื้อบ่หลาย
อืม
ลงไปเพิ่นบอกว่าเก็บเอาเลยว่าซั่น เอ้าเราไม่รู้จักกันนะไม่รู้จักกันไม่เป็นไรนี่รู้จักกันแล้วว่าซั่น นี่แหละท่านผู้ชมครับยังไงฮู้ถึงน้ำใจของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะเมื่อเฮามาประเทศไทยแล้วเฮามาเห็นแล้วนะฮะสิ่งที่เฮาได้นะฮะสิ่งที่เฮา ได้คือน้ำใจนะน้ำใจเพิ่นบ่ได้ต้องการเงินบ่ได้ต้องการสิ่งใดเด้ ขอแค่เฮามาปฏิบัติตัวดีอยู่ประเทศไทย
แมน
เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกตั้งใจนะ นี่อ้ายเพิ่นทิ่มมะม่วงแล้วว่าสิเก็บไปกินนั่นน่ะ
อืม บอกมันหล่น
มะม่วงสุกกันน่ะ
อืม
โอ้เพิ่นหลายนะเพิ่นหลายนะ เพิ่นหลายจนเพิ่นบ่แบบว่าบ่อยากได้ นี่ถนนนี่เป็นถนนตัดใหม่เนี่ย
อืม
บ่แม่นถนนที่ว่าเพิ่นบ่ทันลาดยางเด้เพิ่นจะเอาดินมาลงก่อนแล้วเพิ่นจะให้รถเหยียบ
อืม
ให้แน่นก่อนแล้วเพิ่นจึงลาดยางเนี่ย นะเดี๋ยวบางคนมาเบิ่งก็สิว่าเอ้า บ่าวบ่ไปถ่ายบ้านเจ้าของมาบ่ซั่นนะเพิ่นสิบ่เชื่อเนี่ย อยู่ที่ตำบลมดแดงจังหวัดสุพรรณบุรีเพิ่นว่าอำเภอเมืองบ่
อืม
โอ้อำเภอเมืองคือเป็นมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาอ้าย อำเภอเมืองจังได๋คือมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาอ้ายทอง
ก็แหละ
โอ้ นี่พี่น้องทุ่งนา ทุ่งนาจังหวัดสุพรรณบุรี ค่ำคืนนี้มีความสุขหลายพี่น้องเอ้ยมีความสุขด้วยน้ำใจเนี่ยน้ำใจคนไทย
อืม
ว่าบ่จักสิว่าจังไดนะ บอกได้คำหนึ่งคำเดียวว่าน้ำใจ ซึ้งเลยแต่ว่าบ่าวโบเองก็บ่กล้าเอาหลายเด้บ่าวทอง
แมน
เห็นว่าเพิ่นให้แล้วก็สิเก็บเอาเก็บเอาก็บ่แม่นเนี่ยก็เกรงใจเพิ่นเด้
เกรงใจ
เอาไปเลยเอาไปเลยเพิ่นว่าเพิ่นพยายามไปหาซอกให้ดึงมือดึงหยังไปเอาเด้อ้าย
แมน
หยุดถ่ายก่อนหยุดถ่ายก่อนเก็บก่อนเพิ่นว่า อ๋อทีแรกบ่าวโบก็เข้าไปก็เอ๊ะบ่กล้าถามเพิ่นเด้ย้านเพิ่น บ่เว้านำ
แมน
พอได้เข้าไปแล้วโอ้ บ่าวทองเป็นจังได ທີແລກບໍ່ລົງຈາກລົດເດ້ເນາະເຈົ້າເນາະ
ບໍ່ກ້າລົງແລ້ວ
ເອົາ ຄືບໍ່ກ້າ?
ເອົ້າ คนต่างถิ่นเนาะ
ເອົາ ຄິດ ນຶກຈັ່ງໃດຈະລົງໄປບັດນີ້?
ຮະ?
ນຶກຈັ່ງໃດຈະລົງໄປ?
ເພາະວ່າເພິ່ນເອີ້ນໃຫ້ລົງ ກໍເລີຍລົງໄປ.
ກໍເລີຍລົງໄປ.
ແມ່ນ ລົງໄປ.
ລົງໄປແລ້ວເຫັນຈັ່ງໃດບັດນີ້?
ລົງໄປ ນຶກວ່າຊິລົງໄປໃຫ້ເບິ່ງຊື່ໆ ให้ไปเก็บเอามะม่วงว่าซั่น เอาเลย เอาเลย ไม่ต้องเกรงใจ เอาเท่าไหร่เอาไปเลย
โอ้
ไม่ต้องเอาตังค์
โอ้
ถ้าจะซื้อไปซื้อคนอื่น ถ้ามาเอากับผม ผมไม่เอาตังค์ ผมไม่ขาย
ໂອ້ ທີ່ອ້າຍ ທັງທີ່ເພິ່ນປູກຂາຍເດ້ນະ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າລາວບໍ່ປູກຂາຍລາວວ່າ. ລາວປູກຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າລາວບໍ່ຂາຍ ແຕ່ວ່າລາວຊິເອົາໄປແຈກ.
ໂອ້ ບອກເພິ່ນວ່າເປັນຄົນລາວ ເພິ່ນກໍ ໂອ້ ซึ้งครับพี่น้องครับ ซึ้งน้ำใจคนไทยนะ หนุ่มลาวสองคน ซึ้งน้ำใจคนไทยเนี่ย ให้คือน้ำใจที่ยิ่งใหญ่เลยอาจารย์ทอง
ແມ່ນ.
การให้คือน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ ให้ผู้รับก็ดีใจ ถึงแม้ของที่ให้ต้องมีคุณค่ามากมายมหาศาลแน่นอนนะ นี่แหละคือสิ่งที่อยากถ่ายทอดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบ้เองก็เดินทางมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะ เบิ่งติล่ะบ่าวทอง ไฟเพิ่นเปิด ยังบ่ทันค่ำเลย ยังแจ้งอยู่เนี่ย
ແມ່ນ.
เพิ่นยังเปิดไฟ จะเบิ่งอ้าย จะเบิ่ง ถนนเส้นนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ คอนกรีตอย่างดี ทุ่งไฮ่ทุ่งนา เปิดไฟให้แสงสว่าง นี่คือผลสะท้อนจากภาษีที่คนไทยเสียภาษี และภาษีนั้นก็สะท้อนกลับคืนมาสู่ตัวเอง คือการใช้รถใช้ถนนนะฮะ นี่ก็คือสิ่งที่บ่าวโบ้เองเดินทางมาเห็นด้วยตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า นี่แหละคือเรื่องราวของบ่าวลาวสองคน ได้มาเห็นถึงสถานที่จริงเนาะพี่น้องเนาะ และสิ่งที่ได้คือน้ำใจคนไทยที่ได้เกริ่นไปหลายก่อนหน้านะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่มักและชื่นชอบการเดินทางของบ่าวโบ้กับบ่าวทอง ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้นะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันนะฮะ ไปสนับสนุนบ่าวทองทางช่องบ่าวทองปากเซแชนแนลเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นๆๆ
ค่ำคืนนี้จะไปไสนะ ฝากทักทายสบายดีบ่าวทอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สบายดี